นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในสวนนะคะ อ่าและนี่คือต้นแอปริคอตนะคะ หรือว่าต้นบ๊วยนั่นเองค่ะ สังเกตดูนะคะ มันจะออกอย่างนี้ก่อนดูอย่างนี้ดูดีๆอ่า ต้นไม้พวกบ๊วยเชอรี่ ลูกพลัม อะไรต่างๆ มันจะเริ่มออกดอกก่อนนะคะ แล้วมันถึงจะออกใบ นี่คือดอกหมดเลยนะคะอ่า ส่วนอันนี้ก็คือต้นราสเบอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะลูกของมัน มันยังแห้งเหี่ยวอยู่คาต้นเลยนะคะ <laughs> มันออกดอกออกลูกดกมาก ได้กินตลอดทั้งปีนี่ยาเอาไปแช่ฟิตไปเลย ไว้กินนะ ตรงตัวนี้นะคะ คือต้นสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ไทยสามารถทำลาบ ทำซุปหน่อไม้ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ มันทนมากค่ะ หนาวมาหิมะมามันก็ไม่ตายนะคะ พอหน้าร้อนมาเดี๋ยวมันก็จะเริ่มอากาศดีมันก็จะเริ่มงอกขึ้นมาค่ะเนี่ยค่ะ มันเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เพราะว่าอากาศประมาณอยู่ประมาณ สองสาม องศาค่ะตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อให้มันพร้อมสำหรับ หน้าร้อนนี้จ้า และนี่ก็คือสภาพต้นสะระแหน่หลังจากที่นิยาตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากหนึ่งเดือนนี้นิยาจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะว่ามันจะเขียวขึ้นขนาดไหนนะคะ นี่คือต้นกุ้ยช่ายหมดเลยนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ นี่เยอะมาก มันแตกแล้วมันออกไป เดี๋ยวนิยาจะแบ่งให้เพื่อนๆคนอื่นนะคะ ต้องขุดให้ถึงรากมันนะคะ อ่า นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหมคะ มันจะมีรากมีหัวอยู่ข้างใต้นะคะ เอาไปปลูกมันขึ้นง่ายค่ะ จะบอกว่าดินที่นี่ก็ต้องซื้อนะคะ ดินที่นิยามีนิยาซื้อมาหมดเลย ถุงละสองสามยูโรเนี่ย ถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยก็ถุงละร้อยกว่าบาท ใส่ดินนิดนึงก่อน ใส่ดินแค่นี้นะคะ รองต้นให้เขานิดนึง และนี่คือต้นที่เราขุดมา เดี๋ยวเราก็จะมาดู อุ้ยมีไส้เดือนด้วย <laughs> แต่อย่าไปทำร้ายเขานะคะ เพราะเขาก็ช่วยดูแลดินให้เรา อืม ตอนแรกๆจะกลัว ตอนนี้เลิกกลัวแล้ว เห็นบ่อยเกิน <laughs> อืม ไหนล่ะ ไส้เดือนตรงไหนแล้วล่ะ อ่ะ ตอนเช้าๆนะคะ นิยาอยู่ที่เนี่ย นิยาก็จะได้แบบได้ยินเสียงนก เสียงนกร้องในช่วง หน้าร้อนน่ะนะคะ เวลาอากาศดีๆ นกก็จะมาอยู่เต็มเลย เพราะบ้านนิยามีผลไม้ด้วยค่ะ เป็นลูกมะเดื่อ อ่า มะเดื่อฝรั่งอะนะคะ อ่า มันออกลูกเยอะมาก อ่า เสร็จแล้วอีกต้น เห็นไหมคะ อ่า นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปแจกเพื่อนๆกัน เพื่อนๆคนอื่นที่เขา อยากได้ไปปลูกนะคะ เพราะต้นอันนี้มันปลูกได้แล้วมันปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอด เพราะมันจะขึ้นทุกปีค่ะ หนาวมาก็ไม่ตายนะ ถุงไม่เต็มนะคะ เออ สนามหญ้าเราจะได้สวยๆ นี่ต้องถม เออ ไม่พอยัง อืม ถม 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 ถมไม่เต็ม และนี่ก็คือสภาพสนามหญ้าของนิยาหลังจากเราขุดไปแล้วนะคะ นิยาเอาดินมาปิดเอาไว้ถมเข้าไว้เพื่อหญ้าจะได้ขึ้นต่อไปค่ะ